คุณเคยสังเกตไหมครับ ทำไมนักธุรกิจระดับโลก เวลาแถลงข่าวสำคัญ เขาถึงเลือกใส่เนคไทสีแดง หรือทำไมธนาคารส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้สีน้ำเงินหรือเขียว มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามครับ แต่มันคือจิตวิทยาและพลังงาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือวางแผนชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าที่จะถึงนี้ในทางโหราศาสตร์จีนเรียกว่า ปีม้าไฟ Fire Horse ครับ character ของปีนี้คือ เร็ว แรง และดุดัน ถ้าคุณช้า คุณแพ้ ถ้าคุณพลาด คุณเจ็บหนัก ดังนั้น อุปกรณ์การกระแทกที่ดีที่สุดที่เราหาได้ง่ายที่สุด ก็คือสีนี่แหละครับ ในทางวิทยาศาสตร์ สีคือคลื่นแสง เมื่อเราสวมใส่สีไหน คลื่นแสงนั้นจะสะท้อนเข้าตาคนอื่น และส่งผลต่อความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา และในทางโหราศาสตร์ไทย เราเรียกสิ่งนี้ว่า ทักษา วันนี้ผมจะมาถอดรหัสให้ฟังครับว่าสำหรับผู้ชายอย่างเรา สีไหนใส่แล้วดูป๋าคือรวย สีไหนใส่แล้วดูบอส คือมีอำนาจ และสีไหนที่ห้ามแตะต้องเด็ดขาดในปีนี้ ถ้าไม่อยากซวย เตรียมจดไว้นะครับ นี่คือโพยข้อสอบที่จะทำให้คุณได้เปรียบคนอื่นทั้งปี เริ่มกันที่กลุ่มแรก กลุ่มที่ต้องใช้หน้าตาและคำพูดในการหากิน วันอาทิตย์ The Leader คุณคือผู้นำโดยธรรมชาติ ปีนี้ม้าไฟจะทำให้คุณใจร้อนขึ้นสองเท่า ดังนั้นเราต้องใช้สีมาคุมเกมครับ Wealth สีดูดซับ ผู้ชายวันอาทิตย์ปีนี้ต้อง สีดำ สีม่วงเข้ม สีเทาดำครับ ใส่สูทดำหรือเสื้อยืดดำจะช่วยดูดเงินได้ดีมาก มันคือสีของธาตุน้ำที่มาช่วยเก็บเงินให้คุณ Power สีอำนาจ สีชมพูหรือแดงอ่อน ถ้าคุณกล้าใส่เชิ้ตชมพูหรือเน็กไทชมพู ปีนี้คุณจะดูทรงอิทธิพลมาก คนจะเกรงใจ Warning กาลกินี สีน้ำเงินหรือฟ้า เลี่ยงได้เลี่ยงครับ ใส่แล้วจะหงุดหงิด งานสะดุด คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง วันจันทร์ The Charmer เสือซ่อนเล็บ ภายนอกดูสุภาพ แต่ปีนี้คุณต้องเพิ่มความเด็ดขาดครับ Wealth สีดูดซับ สีส้ม สีน้ำตาล สีทอง สีแห่งความมั่งคั่ง ใส่สายนาฬิกาหนังสีน้ำตาล หรือเสื้อสีอิฐ จะช่วยให้การเงินมั่นคง Power สีอำนาจ สีเขียวทุกเฉด ใครว่าผู้ชายใส่เขียวไม่ได้ ลองใส่เสื้อโปโลสีเขียวเข้มหรือเขียวขี้ม้าดูครับ ปีนี้สีนี้จะทำให้คุณดูเป็นผู้นำที่พึ่งพาได้ Warning กาลกินี สีแดง หนีไปให้ไกลครับ ใส่แล้วจะใจร้อน ทะเลาะกับแฟน เลือดตกยางออก วันพุธกลางวัน The Negotiator นักเจรจา ปีนี้ปากคุณจะเป็นเอก แต่ต้องเสริมความน่าเชื่อถือครับ Wealth สีดูดซับ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีกรมท่า สีหากินคุณเลยครับ ใส่สูทกรมท่าไปปิดดีล โอกาสสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Power สีอำนาจ สีส้ม สีแสด ลองหาเน็กไทหรือ Pocket Square สีส้มมาตัดกับสูท จะทำให้คำพูดคุณมีน้ำหนักมากขึ้น Warning กาลกินี สีชมพู ผู้ชายวันพุธใส่ชมพูปีนี้ ระวังเรื่องชู้สาว หรือถูกนินทาลับหลังครับ มาถึงสายลุย กลุ่มนี้ปีนี้เหนื่อยหน่อย แต่รวยหนักถ้าใช้สีถูก วันอังคาร The Warrior เทพเจ้าสงคราม ปีนี้คุณแรง แต่ต้องระวังเจ็บตัว Wealth สีดูดซับ สีเทา สีบรอนซ์เงิน สีควันบุหรี่ สีโทนโลหะคือสีเงินล้านของคุณครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคหรือเล่นหุ้น Power สีอำนาจ สีดำ และสีม่วง ใส่เสื้อหนังสีดำหรือแจ็คเก็ตดำ ปีนี้คุณจะดูเท่และน่าเกรงขามสุดๆ Warning กาลกินี สีขาว สีเหลืองนวล ใส่แล้วจะดูไม่มีแรง ป่วยง่าย พลังงานตก วันพุธกลางคืน ราหู เจ้าพ่อสายเทา คนเกิดหลังหกโมงเย็น ปีนี้คุณต้องแก้เคล็ดด้วยสีครับ Wealth สีดูดซับ สีชมพู ฟังไม่ผิดครับ ผู้ชายราหูใส่ชมพูแล้วรวย เพราะมันคือสีคู่มิตร ใส่เสื้อฮาวายสีชมพู หรือกางเกงขาสั้นสีชมพูในวันหยุด เงินจะเข้าแบบฟลุกๆครับ Power สีอำนาจ สีแดง แดงเลือดหมู หรือแดงไวน์ใส่แล้วบารมีเกิด สยบศัตรูอยู่หมัด Warning กาลกินี สีส้ม สีทอง อย่าไปยุ่งครับ สีนี้จะนำคดีความหรือเรื่องปวดหัวมาให้ วันเสาร์ The Survivor จอมอึด ปีนี้คุณแบกเยอะ ต้องใช้สีมาช่วยผ่อนแรงครับ Wealth สีดูดซับ สีน้ำเงิน สีฟ้า น้ำจะช่วยดับไฟในใจคุณ ทำให้ใจเย็นและมองเห็นโอกาสทำเงิน Power สีอำนาจ สีเทา สีดำ นี่คือสีประจำตัวคุณอยู่แล้ว ใส่แล้วปลอดภัย มั่นคง Warning กาลกินี สีเขียว ผู้ชายวันเสาร์อย่าใส่เขียวปีนี้ครับ จะหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียทั้งวัน วันพฤหัสบดี The Executive ผู้บริหาร ปีนี้คุณต้องเน้นภาพลักษณ์ที่ดูแพงครับ Wealth สีดูดซับ สีขาว สีครีม เสื้อเชิ้ตขาวเรียบๆนี่แหละครับ ตัวดูดซับชั้นดีสำหรับคุณในปีนี้ สะอาด บริสุทธิ์ เงินเข้าไม่ขาดสาย Power สีอำนาจ สีน้ำเงิน สีกรมท่า ใส่แล้วดูฉลาด ดูเป็นมืออาชีพ ใครก็หลอกคุณไม่ได้ Warning กาลกินี สีดำ สีม่วง ปกติสีดำคือความเท่ แต่ปีนี้วันพฤหัสใส่ดำแล้วจะดูหมองๆ มีเรื่องทุกข์ใจครับ วันศุกร์ The Artist หนุ่มเจ้าสำราญ ปีนี้จะรวยเงียบๆครับ Wealth สีดูดซับ สีเขียว เหนียวซับโทนจริงครับ กระเป๋าตังเขียวหรือเคสมือถือเขียว จัดไปครับ Power สีอำนาจ สีขาว สีเหลือง ใส่แล้วดูมีออร่า จับราศี Warning กาลกินี สีเทา บรอนซ์ ใส่แล้วเงินรั่ว เก็บเงินไม่อยู่ครับ โอเคครับ รู้สีแล้ว แต่ผู้ชายอย่างเราจะให้มานั่งจำสีทุกวันมันก็ปวดหัวใช่ไหมครับ ผมมีกลยุทธ์ Tactics การใช้สีแบบเนียน ๆ มาฝากครับ หนึ่ง. The Hidden Asset พลังงานที่ซ่อนอยู่ ถ้าวันไหนสีมงคลเป็นสีที่คุณไม่ชอบ เช่นสีชมพู ไม่ต้องฝืนใส่เสื้อครับ ให้ใช้กางเกงชั้นในหรือถุงเท้าแทน พลังงานสีมันทำงานที่การสัมผัสร่างกาย ไม่ได้ทำงานที่การโชว์ให้คนอื่นเห็น ใส่ข้างในขลังเหมือนกันครับ สอง The Money Magnet กระเป๋าดูดซับ ปีนี้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์สักใบครับ ให้เลือกสีที่เป็นสีดูดซับของวันเกิดคุณ ถ้าหาสีนั้นยาก ให้ใช้สีดำหรือน้ำตาล แล้วหาแบงค์ขวัญถุงที่เป็นสีมงคล พับใส่ไว้ในช่องลับ อย่าใช้จ่าย นี่คือตัวล่อเงินครับ สาม The Digital Aura หน้าจอมือถือ เราดูมือถือวันละกี่ชั่วโมงครับ เปลี่ยนวอลเปเปอร์หน้าจอเป็นสีมงคล หรือหาเคสมือถือสีนั้นมาใส่ ง่ายที่สุดและเห็นผลไวที่สุด เพราะเราจ้องมันตลอดเวลา สี่ The Ride รถยนต์ ใครจะออกรถปีนี้ ถ้าสีรถไม่ใช่สีมงคล ไม่ต้องไป wrap สีใหม่ให้เปลืองตังค์ครับ หาหมอนใบเล็กหรือพวงมาลัยรถสีมงคลมาวางไว้ในรถ จบครับ แก้เคล็ดได้เหมือนกัน เพื่อนๆครับ สุดท้ายแล้วเรื่องสีมงคลมันคือเรื่องของความมั่นใจครับ ถ้าวันนี้คุณใส่เสื้อสีมงคล แล้วคุณเดินออกจากบ้านด้วยความรู้สึกว่า วันนี้วันของกู วันนี้กูรวยแน่ พลังงานความมั่นใจนั่นแหละครับ ที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ใช้เรื่องสีเป็นเครื่องมือครับ อย่าให้มันมาเป็นนายเรา เลือกใช้ในวันที่สำคัญ วันที่ต้องการกำลังใจ หรือวันที่ต้องการโชคช่วย ลองเซฟคลิปนี้หรือแคปหน้าจอตารางสีเก็บไว้ในมือถือนะครับ เวลาจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ หรือเตรียมตัวไปประชุมสำคัญ จะได้หยิบมาดูได้ทันที ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่พวกคุณทุกคน top form รวย แรง และสำเร็จครับ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนผู้ใช้ด้วยกันได้รู้ trick นี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ